มังหุงกับมังหุงเพิ่มได้เนาะ
อืม ปิดมาใหม่ๆแต่สวน
สบายดีอย่าเอ่ยมาพบกับสอง H หกแปดแปดกับรายการหัดพาเบิง มื้อนี้พี่น้องสิพากันมากินอันนี้ นี่หูจักบ่ ตำหมากหุ่งพี่น้อง ตำหมากเด้อพี่น้องหมากหุ่งแต่ว่าคน ลาวบางคนก็เอิ้นออกเสียงบ่ถือเพิ่นว่าตำบักหุ่งบ่แม่นตำหมากเนาะหมากหุ่ง นี่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เอา บรรยากาศจะเป็นจั่งใดมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กิน อยู่ สวนหลังบ้านคือเก่า จนหมู่บ้านนั้นบ่นี่อยากแห้งบ่
อืม
ใช่บ่ ไม่ต้องพัน
อยากจะของกินเอง
ไม่ต้องพันอย่างนี้ อืม
อืมไม่เห็นหรอกพี่น้องเห็น
อืม เขาหอยพี่น้อง
ข้าวเจ้าข้าวเหนียวบ่มีข้าวเหนียว
อันพักกับเนี่ย นี่นี่นี่ หลายคนว่า กินเป็นบอกกับตำหงเป็นเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับคนมัก บางคนเพิ่นก็บ่กินดิบ ผักอันนี้เอาไว้ขัว แต่ฮัดผัดมัก อุ้ยอุ้ย มักใส่มือเด้อพี่น้อง บ่มักใส่บ่วง แม่อยู่บ่วง
นี่ตอนปลาแดก ใส่ตอนนั้นนะ
อืม โอ้ เสียงนกเนี่ย บ่ได้ใช้เอฟเฟกต์เด้อพี่น้อง เสียงนกอีดี อืมผมใหม่ ครับบ่
ตัวเองเฮ็ดเองเนาะแซ่บแล้ว
นี่แหละ ผู้เฮ็ดอาหารให้หัด มื้อนี้เพิ่นว่าขอกินน้ำแน่เพิ่นว่า ไม่เฮ็ดให้แต่เจ้ากินบ่ได้เพิ่นว่า งดอันนั้นเด้อมื้อนี้พี่น้อง งดเนื้อ กินหลายแล้ว มื้อนี้มีแต่แต่ แบบบ่ให้มีซี้นเลย อุ้ย
เป็ดเนาะ ตำหุงเผ็ดๆกินข้าวหอน
เรื่องการใช้มือเนี่ย มักไผมักมันนะพี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็ขออภัยเนาะ แต่ฮัดเองน่ะมักใช้มือ
อืมกำลังเป็นดอก
ตำปลาแดก มังหุงกับมังหุงเพิ่มได้เนาะ
อืม ปิดมาใหม่ๆใส่สวน
มื้อหน้าสิพาไปเบิ่งสวนพี่น้อง สวนผักแต่ว่ามันสวนฮักเองนะ สวนเขาเจ้าปลูก ข้างเฮือนนี่แหละ แต่ว่าผักนี่ สวนใหญ่แล้วก็บ่ได้ซื้ออยู่ตลาด ซื้ออยู่สวนโลดหรือว่าไปแล้ว บ่ได้ซื้อซ้ำพี่น้อง <laughs> คนลาวเป็นคนใจดีพี่น้อง ไปหา ดินน้ำเพิ่นเพิ่นก็เอาให้ มื้อหน้าสิถ่ายบรรยากาศ การเฮ็ดสวนมาให้พี่น้องเบิ่ง นี่ นี่นะ
นกตัวมันไง
นก ไม่เห็นหัง
มันมากินมันเนี่ยยังมี อืม เผ็ด
บ่เผ็ดนะ ปากเบิ่นนะ ปลาแดก ปลาแดกก่อน แดกกับเขา เสียงกับ มีแนวรบกวนในเรื่องพี่น้อง เพราะว่า ถ่าย อยู่กับสวนเนี่ย
อ๋อน้องเขาสิลงสวนพุทธัง
หมดบ่ ขึ้นมาเมิดพี่น้อง เบิ่ง
อีกตอนนั้นกันไหม
ปลาแดกเด้อพี่น้อง
ปลาเรียกตอน
อืมเป็นมันนัวครับ
อืม
คนลาวเนี่ย ไปอยู่ไสก็คือหอดปลาแดกพี่น้อง
ตาใหญ่กูถ่วงแล้วเนี่ย
ขาดก็บ่ได้ดอก อยู่ต่างประเทศก็ คือที่ กินหอดจ่อยๆจนให้พี่น้องฝากมาให้กินผลแล้วพี่น้องเอ้ย
ตาใหญ่กูท้อง ตำตะมิดว่าสิกินเบิด <laughs> ตำหุงสองหน่วย <laughs> ตำหน่วยเดียวพอแล้วตำสองหน่วย
มาคอยกิน สิเมิดแล้วพี่น้อง แต่ว่า สังเกตบางซบ สมว่าเจ้าสิเอาเมิดอีหลีเนาะ
อืม
กินโลดมื้อนี้พี่น้อง มื้ออื่นหัดวาง <laughs> กันเจ็บท้อง <coughs>
อืมตอนประแดกว่ะ
เบื้องหน้าตาตุบๆเนี่ย กำลังตื่นตะนอนนะไปแล้ว
กินเพชรตาทวงหัวหวะ
ตื่นขึ้นมาแล้วก็ ว่าเสียยัง คืออยากกินหมักสม เลยบอกเพิ่นจัดเลย
แกงว่ะ
ดวงคัก
เมื่อนาเฮ็ดปั้นแกงอ่ะกินแกงมาใหม่เนาะ ปั้นพักได้หลาย อืมแกงใหม่ลองบ้าน
นี่น้ำใหม่พี่น้อง นี่ตามกอ
อืมก็คุณกันอู้นอมันไงทำขาบ่ อืมน้ำกับเรือ
ขอไปแดกก่อน
อ่ะอีกแข่งกัน ว้า
กินตำหุ่ง เขาได้จีกตอนปลาแดกเลยพี่น้องเอ้ย บ่อยากว่า ฮ่า อืม อืมจะแม่นมันหอมคัก เป็นคนบ่เคยกินปลาแดกนี่ เหม็นขนาดนี้น้อง แต่เฮามัก ปลาแดกปลาหน่อยแห้งแซ่บเนาะ
อืม ปลาแดกปลาซิว ปลาซิวไม่เห็ดปลาแดกกินกับแจ่วมะขามโอ้
กิน ข้ามละโตนะ เวลาไปเอาปลาบางนั้น บ่ได้เฮ็ด ก็เสียดายอยู่
แซ่บบ่มื้อนะ
โอ้ย อืม
บอกแล้ว บอกแล้วว่าจะสุดท้ายไรมันติด
อืม
เอาเลยเอาเลยมันจึงสว่าง
สิหมด จุ อันเสียงดังๆอะพี่น้อง อยู่ พูนข้างเฮือน สองสามหลังถัดไป เพิ่นครบไหม มันก็ไม่เสียงแน่ ขออภัยพี่น้อง อืม จักมันยังได้ออกมานำ <laughs> เหือกระแตก
อืม
อืมบ่เฮีย อืมบ่
จักตัดออกเลยเด้อ น้ำมันก็เมื่อละ สดไอ้น้ำเลย
จะเป็นยัง <laughs> นี่ก็มาสืบ โอ้ย เมื่อล่ะ โอ้หักหลาย เอาเป็นว่า สำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาพี่น้องไปก่อน เพชรหลายสิไปกินน้ำก่อน <laughs> บ๊ายบาย เอาไว้พอกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ใครเข้ามาเบิ่งกะให้กำลังใจกันแน่เนาะแชร์ต่อก็ได้หรือว่ากด ไลค์กดนิ้วโป้งนี่สิอิหยังก็ว่ากันไปคลิปนี้บ๊ายบาย